สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อป หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ ราคาป้ายแดงออกห้างนะครับคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ออปชั่นรถมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันเลยครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับคันนี้ ระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกครับ ด้านข้างก็จะเป็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจก ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กครับตัวท็อปล้อแม็กจะเป็น สองสีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในกันเลยครับ คันนี้นะครับภายในนะครับสะอาดเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นนะครับหน้าจอนะครับจอทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับ มีกล้องหลังมาพร้อมนะครับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับคันนี้ ตอนนี้วิทยุก็จะเป็นนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มาดูพวงมาลัยครับตัวนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัวนี้ พร้อม cruise control นะครับ สามารถรับโทรศัพท์ผ่าน พวงมาลัยได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับเวลาลูกค้าซื้อไปสามารถ service ศูนย์ต่อ ได้เลยนะครับ ระยะรับประกันนะครับตัวนี้นะครับห้าปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะครับเรามาดู ห้องเครื่องกันนะครับด้านหน้ากันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพามาชมรถ Eco Car ค่ะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมค่ะ และรูระบายอากาศสีดำนะคะ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยค่ะ และไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้มีล้อแม็กค่ะ สีจะเป็นสี two-tone นะคะ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันดีกว่านะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เอาไว้สำหรับวางของค่ะ แล้วก็ สามารถถอดออกได้นะคะ ค่ะ แถมเนื้อที่เนี่ย ถ้าใส่ของเยอะอะค่ะ พับเบาะลงไปนะคะ จะได้ ใส่ของได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีจอ แอล ซี ดี ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับแอร์นะคะ คอนโซลหน้าใหม่มากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ นี้นะคะ ไมล์วิ่งมาเพียง หกหมื่น กว่าเองนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ จากที่ได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะ คุ้มค่ามากๆค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ จากออกป้ายแดง ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นค่ะ อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้คุ้มมากๆ สำหรับลูกค้าที่อยากจะเก็บตังค์แล้วก็ประหยัดตังค์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยค่ะ ลูกค้า ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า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  ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับฝนกันต่อนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยมิตซูมิราจนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะคะอีโก้คาร์ที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ เรามาดูกันว่ารถมิราจคันนี้เพิ่มออปชั่นอะไรจากปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Minor Change นะคะ สิ่งที่มิตซู ปรับโฉมใหม่ให้เพิ่มมาเลยที่แตกต่างไปเลยก็คือการให้รูปลักษณ์ที่เป็นรูปทรงแบบสปอร์ตนะคะ ก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าสีดำสลับโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟ หน้าที่โฉบเฉี่ยวนะคะ สไตล์สปอร์ตนะคะ แต่คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ก็เลยจะไม่มีไฟสปอตไลท์คู่หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าอุปกรณ์ด้านข้างจะมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีกระจกมองข้างตรงไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้ จี แอล เอ็กซ์ จะเป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตรงนี้ตรงกาบด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ได้เพิ่มมาก็คือปกติแล้ว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะ คันนี้ลูกค้าคนเดิมใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว จะเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ตอนนี้ยางเป็นปี ยี่สิบ นะคะ มาชมต่อด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเด็กดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายโฉมใหม่ก็คือจะเป็นไฟท้ายพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ปกติแล้วจะเป็น ตัวท่อไอเสียจะเป็นแบบปกติ แต่คันนี้เราก็แต่งซิ่งมานิดหน่อยนะคะ จะเป็นท่อนะคะหากลูกค้าไม่ชอบเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบปกติให้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านในต่อนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่อำนวยความสะดวกบ้างค่ะเรามาชมด้านในกันนะคะ อันดับแรกขออนุญาตสตาร์ทฟังให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องก่อนนะคะ ว่ารถปี ยี่สิบ เสียงเครื่องจะเป็นยังไงคะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะคะ เราแนะนำลูกค้าชมด้านหน้าของโครงสร้างตัวถังด้านหน้าก่อนนะคะ บริษัทของเราจะมีการตรวจสอบโครงสร้างตัวถังโดยบริษัท Inspection by One Two Car นะคะ ว่ารถของเรารับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำโดยที่มีเอกสารเป็นไฟล์ให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ค่ะ เรามาดูพวกเม็ดอาร์คนะคะ ว่าเดิมจากศูนย์ยังไง เราถ่ายใกล้ๆให้ดูทุกจุดเลยนะคะ มาดูคานด้านหน้าใกล้ๆเลยค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะคะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ อีโก้คาร์คันนี้คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะคะ กำลังอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องดอทตัวใหม่เครื่อง เอ็ม แว็ก นะคะ ช่วยในการประหยัดน้ำมันค่ะ สำหรับราคารถ Mitsubishi Mirage ปี สองพันยี่สิบ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้เราจะบอกว่าราคาณตอนนี้พิเศษมากๆค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ จากราคารถใหม่ ห้าแสนเก้าพัน ลูกค้าได้ส่วนลดถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้ หนึ่งแสน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หากลูกค้าท่านใดไม่ต้องการใช้เงินดาวน์สามารถโทรปรึกษาเราฟรีใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สามารถมีโปรโมชั่นที่ทำให้ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ลูกค้าเพียงโทรมาปรึกษาเรื่องเครดิตและเอกสารฟรีนะคะ คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ